ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชม ทำชั่วเขาด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์สถานการณ์การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะครับ กับนักเคลื่อนไหวการเมืองชื่อดังนะครับ พี่ไทกรพลสุวรรณ สวัสดีครับพี่ไทกรครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ครับ ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่ไทกรเคยบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะต้องช็อก เพราะว่าที่นั่งจะได้ประมาณ ห้าสิบ ที่นั่ง ซึ่งเป็นการสวนกับโพลทั้งหมดที่ออกมาว่าพรรคประชาชนเต็งหนึ่งนะครับ พี่ไทกรยังยืนยันโพลของตัวเองไหมครับว่า พรรคประชาชนเนี่ยได้ไม่ถึง ห้าสิบ ที่นั่งครับ
เอ่อตอนนี้มันมีกระแสอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ กระแสเลือกเพื่อความสะใจ ตอนนี้เป็นกระแสที่กำลังมาแรง ผมมาลงพื้นที่ คนที่อายุประมาณ สิบแปดปีถึง สามสิบห้าหรือไม่เกินสี่สิบปีเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือเลือกเพื่อความสะใจ เอาให้มันสะใจไปเลย ว่าอะไรจะเกิดก็ขอให้มันเกิดเนี่ยซึ่งประมาณการตรงนี้ น่าจะเลือกพรรคประชาชน แต่จะมีจำนวนมากถึงขนาดทำให้เขาชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลาย
ที่พี่ไทกรบอกว่ามันเกิดกระแสใหม่เนี่ยเลือกเพื่อความสะใจ สะใจใครสะใจยังไงอะครับ อธิบายนิดนึงอะครับ
สะใจที่หนึ่งก็คืออยากให้พรรคส้ม ไปทำในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ ไปเปลี่ยนแปลงอะไร ในสิ่งที่ตนเองไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ไปพูดอะไรในสิ่งที่ตนเองไม่กล้าพูดคนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งคือเลือกให้มันสะใจไปเลย เรื่องที่สอง กลุ่มที่สองก็ต้องการที่จะให้พรรคส้มเนี่ยซึ่งเป็นของใหม่อยากให้เป็นรัฐบาลดูสิ แล้วถ้าเป็นรัฐบาลแล้วถ้าทำไม่ได้ ครั้งหน้าค่อยไม่เลือก คนกลุ่มนี้ก็จะมีอายุอยู่เฉลี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
อืม
เพราะว่าตนเองก็เคยเห็นพรรคเพื่อไทยมานาน เห็นพรรคภูมิใจไทยมานาน เห็นพรรคประชาธิปัตย์มานานก็จะเลือก ความสะใจแบบนี้ มันก็เลยมีสองความสะใจ
อืม
ที่เข้าไปหนุนเนื่องกระแสของพรรคประชาชนตอนนี้
ครับ
สะใจที่หนึ่งย้ำนะครับให้พรรคส้มไปทำในสิ่งที่ตนเองไม่กล้าทำ
อ๋อ ก็คิด คิดว่าน่าจะเป็นพวกนักวิชาการ พวกแบบนักวิชาการบาง บางประเภท อะไรพวกเนี้ย พอ พอเข้าใจอะฮะ
ครับแล้วก็ให้พรรคส้มไปพูดอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่กล้าพูดเพราะว่าถ้าตัวเองพูดไปแล้วเดี๋ยวตัวเองจะต้องเปลี่ยนสถานที่อยู่ใหม่
อืม อ๋อ ก เอ่อประพวก
อืม
ประพวกแนวเดียวกับพวกสมศักดิ์ เจียม กับพวกแนวอาจารย์ประวิน ญี่ปุ่น โอเค เข้าใจ ๆกลุ่มนี้
ครับคนเหล่านี้เขาก็มีสาวกเยอะนะเขาก็มีสาวกเยอะเพราะว่าคนฟังก็เชื่อเขาก็เดินไปตามกันสะใจที่สองก็คืออยากจะลองซิของใหม่
ครับ
ถ้าเป็นรัฐบาลได้จะทำได้ตามที่พูดไหมจะลื้อโครงสร้างไหมจะพังนั่นพังนี่ไหมจะกวาด อิทธิพลในประเทศให้มันเฮี้ยนตามที่โฆษณาชวนเชื่อไว้ไหมนี่ก็คือสะใจที่สอง
ครับ
ซึ่งประเมินจากสองกลุ่มสะใจนี้ยังไม่สามารถประเมินได้ว่าพรรคส้มจะชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลายไหม ต้องดูอีกสองปัจจัย สองปัจจัยก็คือสองกลุ่มฐานเสียง ที่เคยเลือกพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ออกจากพรรค เพื่อไทย หันมาเลือกพรรคส้ม ในการเลือกตั้งปี หกหก กลุ่มนี้มีประมาณสี่ล้านกว่าคะแนน
อืม
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์ แล้วผิดหวังจากการร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ กลุ่มนี้ก็เลยไปเลือกพรรคก้าวไกลประมาณสามล้านคะแนน
อื้อฮือ
ทำให้คะแนนของพรรค ก้าวไกลที่เคยเป็นพรรค อนาคตใหม่ได้หกล้านสามแสน พุ่งกระฉูดขึ้นเป็น สิบสี่ล้านสี่แสนคะแนน ก็มาจากคะแนนประมาณเกือบแปดล้านคะแนนซึ่งรวมกันระหว่างกลุ่มของ เพื่อไทย กลุ่มของประชาธิปัตย์ แล้วก็ เฟิร์สโหวตก็คือคนมีสิทธิ์เลือกตั้ง ครั้งแรกรวมกันคนมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกก็ประมาณสักเกือบล้านเนี่ยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
รวมกันแล้วก็คือมารวมกันเป็นสิบสี่ล้าน ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า วันนี้ กระแสของพรรคประชาธิปัตย์ ในพื้นที่ภาคใต้ และพื้นที่ กรุงเทพมหานครเนี่ย มีกระแส ของการกลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์เหมือนเดิม โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ ตรงนี้น่าจะหายไป เกือบจะถึงสามล้านคะแนนทั้งใต้ทั้ง ภาคกลางและกรุงเทพมหานคร คนที่เขาเคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์อยู่ก็จะกลับไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์เหมือนเดิมหลังการกลับมาของอภิสิทธิ์ตรงนี้ก็น่าจะประมาณสองล้านถึงสามล้านคะแนนนะครับ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่ค่อนข้างแน่นอนว่าจะหันกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยก็คือกลุ่มเสื้อแดง พรรคเพื่อไทยก็จึงมี นโยบาย แคมเปญ ใหม่ล่าสุดก็คือ แดงทุกกลุ่มล้วนเป็นแดงเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นแดงทักษิณแดงอุดมการณ์แดงหัวคะแนนแดงนั่นแดงนี่ทุกคนก็คือแดงเพื่อไทยหมดที่เขากำลังกำลังจัดกันอยู่ตอนนี้นะครับ เขาต้องการที่จะดึงเสื้อแดงที่เคยผิดหวังกับการไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์
อืม
ของพรรคเพื่อไทยนี่ ย้อนกลับเข้ามา หันกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ กลุ่มนี้ถ้ารวมกัน ทั้งสองพวกเนี่ย ก็น่าจะประมาณเฉียดเกือบหกล้านคะแนน ดังนั้นสิ่งที่พรรคประชาชนจะต้องทำตอนนี้ พรรคประชาชนไม่ใช่คู่แข่งของพรรคภูมิใจไทยนะครับในข้อเท็จจริง เพราะพรรคภูมิใจไทยมีฐานคะแนนที่แตกต่างจากพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยเป็นคะแนนของภูมิใจไทยล้วนๆและได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์มาเติมจากคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่เคยเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติสมัยลุงตู่ประมาณสี่ล้านเจ็ดแสนคะแนนคะแนนเหล่านี้ล่ะ
อืม
สี่ล้านเจ็ดแสนคะแนนนี้จะไม่มีทางกลับไปเลือกพรรค ประชาชนจะไม่มีทางกลับไปเลือกพรรค เพื่อไทยแต่สี่ล้านเจ็ดแสนคะแนนนี้ถ้าไม่เลือกรวมไทยสร้างชาติต่อสี่ล้านเจ็ดแสนคะแนนนี้ก็จะเลือกแค่พรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ดังนั้น คู่ต่อสู้ที่แท้จริงของพรรคส้มก็คือพรรคแดงกับพรรคฟ้าก็คือพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของพรรคประชาชน ที่จะชิงกันว่าใครจะได้จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากกว่ากัน
อืม ครับ
ซึ่งพรรคประชาชนขณะนี้ผมมั่นใจว่าเขาน่าจะมีคะแนนนิยมอยู่ จนถึงวันเลือกตั้ง ไม่น่าจะเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นหมายความว่าคะแนนเขานิ่งแล้วตอนนี้นิ่งแล้ว คนที่ถอยออกไปประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือคนที่ถอยไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์กับถอยไปเลือกพรรค เพื่อไทย เขาก็จะอยู่ทรงอยู่ประมาณสักผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า คน ทีนี้ก็มาวัดกันที่เขตเลือกตั้งเขตเลือกตั้งถ้าภาคอีสานเนี่ยน่าจะได้มากที่สุด หนึ่งถึงสอง ที่นั่งแค่นั้น อย่างนครราชสีมาเนี่ยสามเขตน่าจะตกหมด
ครับ
อุดรตกอยู่แล้ว เพราะเปลี่ยนคน และ มุกดาหารน่าจะตกซึ่งจะมีลุ้นอยู่แค่จังหวัดขอนแก่นเขตในเมืองซึ่งมันเป็นเขตใหญ่เขตหนึ่งเขตสองเนี่ยเป็นเขตเมืองและก็มีมหาวิทยาลัยขอนแก่นอยู่ด้วย ก็มาลุ้นเอาว่าเขาจะได้ผู้แทนหนึ่งคนหรือสองคน ซึ่งมันก็หายไปหกถึงเจ็ดคนเพราะผู้แทนภาคอีสานของพรรค ประชาชนเนี่ยมีอยู่แปด
แล้วทำไมอยู่ๆทำไมสสเขตในภาคอีสานของพรรคประชาชนเนี่ยถึงหายไปฮะทำไมคนถึงไม่เลือกเกิดขึ้นจากอะไรอะครับพี่ไทกร
เกิดขึ้นจากการที่ พรรคอื่นไม่แข่งขันกันอย่างจริงจังนี่ต้องย้ำอีกนะครับมีการแข่งขันที่ไม่จริงจังเกิดขึ้นในพื้นที่ เช่น พรรคภูมิใจไทยบางเขตไม่ส่ง อย่างกรณีเขตสองจังหวัดขอนแก่น ปล่อยให้การต่อสู้เป็นการต่อสู้ระหว่างพรรคเพื่อไทย พรรคกล้าธรรม และก็พรรค ประชาชน ทีนี้ก็มาดูสังเกตอาการว่า ระหว่างพรรคกล้าธรรม กับพรรคเพื่อไทยนี่พรรคไหนจะถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กผู้สมัครก็คือไม่เสียบปลั๊กต่อตัดท่อน้ำเลี้ยง
อืม
ก็จะเหลือแค่พรรคเดียว เมื่อเหลือแค่พรรคเดียวการจัดคะแนนของระบบเลือกตั้งสสระบบเขตซึ่งแตกต่างจากบัญชีรายชื่อเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าหัวคะแนน คนนี้นี่ทิศสีไม่ใหญ่มีเป็นหัวคะแนนเนี่ยทิศสีนี่มีคะแนนอยู่กี่คะแนนพ่อใหญ่มีมีอยู่กี่คะแนน อ่าสองพรรคนี่เขาขายหัวคะแนนกัน มีการเจรจาเช่น
อืม
เขตเลือกตั้งที่สองเนี่ยเมื่อไม่มีภูมิใจไทยแข่ง ก็เป็นการแข่งกันระหว่างพรรคสีแดงกับพรรคสีเขียวพรรคสีแดงกับพรรคสีเขียวตอนนี้กำลังมีการเริ่มการเจรจากันว่าพรรคไหนจะถอดปลั๊ก ถ้าพรรคไหนถอดปลั๊กก็ต้องขายหัวคะแนน อืม ยกโพยหัวคะแนนให้กับพรรคหนึ่งไป พอยกหัวคะแนนให้กับพรรคหนึ่งไปพรรคที่รับหัวคะแนนไปก็ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายและการจัดตั้งคะแนนมันก็คือการรวมคะแนนกันโดยธรรมชาติและมันจะเกิดอย่างนี้หลายเขตทั่วประเทศนะครับที่เขาพยายามก็เรียกว่าหัวในเขตเลือกตั้งระหว่างผู้สมัครสสเขตด้วยกัน
อืม อืม
ซึ่งซึ่งเราเห็นร่องรอยนี้ปรากฏชัดทำให้การเลือกตั้งในภาคอีสานภาคเหนือและก็ภาคกลางหรือแม้กระทั่งภาคตะวันออกเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่พรรคประชาชนต้องการพรรคประชาชนต้องการก็จะเห็นมีหนึ่ง สมุทรปราการเนี่ยที่กระแสยัง ในภาพรวมยังมีคะแนนที่ที่มากกว่าแต่ถ้าไปดูรายเขตคะแนนของพรรคสีส้มมันไปกระจุกตัวอยู่เขตไม่กี่เขต แต่ในภาพรวมมันมีบางเขตที่เป็นเขตที่จัดตั้งของพรรคสีแดงซึ่งเขานำอยู่ถ้าเขาเอาเขตที่นำแล้วก็ ตัดพรรคอื่นอย่างสมุทรปราการเนี่ยพรรคสีน้ำเงินก็ไม่ส่งแข่ง ก็เหลือแต่เพราะสีแดงซัดกับสีส้ม ส่วนกรณีของ ปทุมธานีเนี่ย ปทุมธานีก็จะมีเขตที่พรรคสีน้ำเงินชนะไม่ว่าจะเป็นเขตของนายกเบี้ยวเขตของชาญพวงเพชร พรรคสีเขียวก็พยายามเจาะบางเขตเห็นไหมครับส่วนใหญ่ก็คือเอาชนะพรรคประชาชนพรรคประชาชนจากที่เคยได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดปทุมธานี ได้หกคนอาจจะเหลือสามคนจังหวัดสมุทรปราการเคยได้แปดคนอาจจะเหลือห้าคน จังหวัดนนทบุรีเคยได้แปดคนอาจจะเหลือสี่คน นั่นก็คือการลดลงของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบเขตเลือกตั้ง แล้วมันก็จะลามไปที่ไหนครับฉะเชิงเทราแต่ก่อนมีผู้แทนของพรรคประชาชนแต่เมื่อเขารวมกันเนี่ย
ครับ
เมื่อสีแดงเขาผนึกกำลังกันกับสีน้ำเงินไม่สู้กัน แบ่งกันไปคนละเขต สีแดง
อืม
ก็ได้สีน้ำเงินก็ได้ส่วนสีส้มสอบตก เหมือนชลบุรีแต่ก่อนแข่งกันระหว่างบ้านใหญ่คุณปื้มกับบ้านใหม่ของเสี่ยเฮงเดี๋ยวนี้เอามารวมกันหมดแล้วไม่แบ่งคะแนนกันแล้วเอ่อเพื่อไทยก็ ลงเป็นไม้ประดับแล้วก็ได้ข่าวว่าถอดปลั๊กผู้สมัครหมดแล้วก็ปล่อยให้ฐานของสีแดงนี่แห่ไปที่พรรคสีน้ำเงินเพื่อจะต่อสู้กับพรรคสีส้มมันก็เป็นการสู้กันเดี่ยวๆไงฮะเมื่อสู้กันเดี่ยวๆก็ถือว่า พรรคสีน้ำเงินมีโอกาสที่จะกวาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในจังหวัดชลบุรีได้มากแต่ก่อนเคยเป็นของเพื่อไทยหนึ่งที่ปัจจุบันอาจจะกลายเป็นของพรรคสีน้ำเงินห้าที่ ที่เหลืออีกประมาณสักสามที่สี่ที่เป็นของสีส้มก็ทำให้สีส้มสอบตกสี่ห้าคน
ครับ
เหมือนระยองเหมือนกันลักษณะเดียวกันประชาธิปัตย์ผูกสีน้ำเงินไม่แข่งนะฮะสีแดงก็อ่อนก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างสีฟ้ากับสี ส้ม แล้วก็ไม่มีคนมาตัดคะแนนคะแนนของปิตุเตชะก็มารวมกันทั้งหมดพอมารวมกันทั้งหมดมันก็มากกว่าคะแนนของพรรคสีส้ม มันก็จึงทำให้สสเขตของพรรคสีส้มนี่สอบตกนี่คือรายละเอียดที่ลงไปในแต่ละเขตเลย ซึ่งจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาค กลางด้วยเกิดที่เชียงใหม่ก็มีแบบนี้เกิดที่เชียงรายก็มีครับ ไม่ใช่ว่าจะเกิดเฉพาะ พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งมันกระจายกันไปทั่วประเทศ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ถ้าฟังจากพี่ไทกรมันก็เหมือนกันว่าทุกสีเนี่ยเขาฮั้วกันเพื่อที่จะไม่ตัดคะแนนกันเองแล้วก็ไปถล่มส้มอย่างนี้ปุ๊บส้มก็น่าจะคะแนนลดทั้งสสปาร์ตี้ลิสต์เอ่ยสสเขตเอ่ยทีนี้ต้องถามพี่ไทกรในกรณีของกรุงเทพมหานครเหมือนกันตอนนี้เนี่ยมันมีการตัดคะแนนกันระหว่างพรรคสีฟ้ากับพรรคสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงด้วยมันจะทำให้ส้มเนี่ยชนะหรือเปล่า
ตอนนี้ ถ้าถ้ายังแข่งกันแบบนี้ก็ส้มก็จะได้ประมาณสามสิบกว่าเขตนะครับซึ่งในเขาไปสำรวจล่าสุดเนี่ยจะมีพรรคสีแดงเนี่ย ที่มีโอกาสชนะเพียงแค่สองเขต ก็คือเขตของคุณอิ่ม กับเขตของพลภูมิ ซึ่งก็ต้องตกลงกันว่าในเขตของอิ่ม กับเขตของพลภูมินี่พรรคอื่นก็ควรที่จะผ่อนแรงลง แล้วก็ควรที่จะบอก ให้พี่น้องประชาชนเลือกแบบยุทธศาสตร์ หรือ เขตของพรรคสีน้ำเงินเนี่ยอย่างเขตเจ็ดเนี่ยบางกะปิโอ้อย่างนี้หรือดอลลี่อะไร ยอดเมืองเจริญเนี่ย ก็เป็น
ลอรี่พรรคภูมิใจไทย
พรรคสีน้ำ พรรคภูมิใจไทยก็มีจุดเด่นอยู่แค่แค่สองเขตนะครับ นั่นหมายถึงว่าในสามสิบสามเขตนี่มันมีเพื่อไทยเด่นอยู่สองเขต มีภูมิใจไทยเด่นอยู่สองเขตนอกนั้นไม่เด่นเลยได้คะแนน เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าพรรคประชาธิปัตย์อีกดังนั้นก็เป็นเรื่องที่จะคนกรุงเทพจะต้องตัดสินใจว่าแทนที่จะเลือกกระจัดกระจายแบบนี้ พรรคไหนที่มีโอกาสเช่นอีกประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เขตนี่พรรคประชาธิปัตย์มีโอกาสชนะเพราะ เปอร์เซ็นต์ความนิยม อยู่ไม่ห่างจากพรรคสีส้มเนี่ย คนที่จะเลือกภูมิใจไทยหรือคนจะเลือกพรรคเพื่อไทยก็ควรจะเทคะแนนให้กับ พรรคประชาธิปัตย์ เพื่อให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเดินเข้า
ครับ
ไปในสภาอย่างน้อยถ้า พรรคประชาธิปัตย์ ได้ผู้แทนราษฎรเกินห้าสิบคนเนี่ย โอกาสที่รัฐบาลจะตั้งรัฐมนตรีที่เป็นสีเทาขึ้นมาและพรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็แทบจะไม่มีหรือถ้าหากว่าเจรจากันได้ พรรคประชาธิปัตย์ยอมเข้าร่วมรัฐบาลแน่นอนที่สุดครับก็ต้องตัดพรรค กล้าทำออกไปถ้าพรรคกล้าทำได้น้อยได้ยี่สิบกว่าอย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาห้าสิบหรือหกสิบแต้มเนี่ย ก็อาจจะเห็นรัฐบาลสามพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคสีน้ำเงินพรรคสีแดงหรือพรรคสีฟ้าก็ได้
คือตอนนี้เนี่ยฟังจากพี่ไทกรเนี่ยตอนนี้มีไลน์ส่งกันเขาบอกว่าเป็นการเลือกแบบยุทธศาสตร์ของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเพื่อไม่ให้มีคะแนนตัดกันเองเดี๋ยวจะเล่าพี่ไทกรฟังนะฮะคือไลน์ส่งกันบอกว่าในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยเขตหนึ่งให้เลือกประชาธิปัตย์คุณคุณพีรวุฒิเขตสองเขตสามเขตสี่เขตหกให้เลือกประชาธิปัตย์นะฮะส่วนเขตแปดให้เลือกสุรชาติเทียนทองเขตเก้าให้เลือกประชาธิปัตย์เขตสิบสองให้เลือกภูผาไทยแท้เบอร์สิบสองที่พี่เมื่อกี้พี่ไทกรพูดเขตสิบสี่ให้เลือกทิติพัฒน์ภูมิใจไทยน่าจะเป็นคุณโอสุซอยเขตสิบห้าให้เลือกพลภูมิ
ครับ
ของเพื่อไทยคือทั้งหมดเนี่ยคือเป็นการเลือกยุทธศาสตร์คือให้เทคะแนนไปที่พรรคใดพรรคหนึ่งเช่นบางเขตให้เทไปที่ประชาธิปัตย์บางเขตให้เทไปที่เพื่อไทยบางเขตให้เทไปที่ภูมิใจไทยเพื่อเป็นการเอาชนะส้ม อันนี้ใช่ไหมฮะที่บอกว่าเลือกตามยุทธศาสตร์
ครับถูกต้องครับเนื่องจากว่า หลายคนนี่ คนที่อายุเกินสี่สิบขึ้นไปแล้วเนี่ย เขาเห็นอนาคตที่มันเสี่ยง ถ้าหากว่าพรรคประชาชน ได้มีอำนาจ เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเป็นรัฐบาลก็เสี่ยงสิครับ เนื่องจากว่าพอเข้ามาปุ๊บก็จะปฏิรูปกองทัพยกเลิกการเกณฑ์ทหารนี่เขาจะรบกันหึ่มๆอยู่ยังจะยกเลิกการเกณฑ์ทหาร สองจะไปปฏิรูปโครงสร้าง ระบบราชการทั้งหมด มันก็เกิดการต่อต้านของหน่วยราชการขึ้น จะไปรื้อโครงสร้างตำรวจทั้งหมด จะหักด้ามพร้าด้วยเข่า หายนะก็รออยู่สิครับสงครามก็เกิดสิไม่ใช่สงครามระหว่างไทยกัมพูชานะไม่ใช่สงครามไทยกับพม่านะแต่เป็นสงครามระหว่างคนไทยด้วยกัน นี่คนที่อายุประมาณสี่สิบขึ้นไปเนี่ยเขามองเห็นว่า การมอบอนาคตให้กับลูกหลานควรเป็นอนาคตที่มีความมั่นคงสงบและยั่งยืนไม่ใช่มอบอนาคตที่เต็มไปด้วยความเล่าร้อนสุ่มเสี่ยงและ มีเหตุที่จะแตกแยกกันของคนในประเทศ เขาก็จึงคิดเรื่องเลือกแบบยุทธศาสตร์ขึ้นมาสอง ถ้าหากว่าพรรค ประชาชนเป็นพรรคฝ่ายค้านแน่นอนครับพรรคประชาชนก็ไม่ได้ตรวจสอบหรือขัดขวางคนที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีในลักษณะพวกสีเทาทั้งหลายเพราะพรรคประชาชนไม่ยอมใช้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้าในการสกัดกั้นอยู่แล้วดังนั้นเลือกไปเป็นรัฐบาลก็เสี่ยง เลือกไปเป็นพรรคฝ่ายค้านก็เสี่ยงคือมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนอกจากใช้พรรคประชาชนในการใช้วาทกรรมไปพูดในห้องประชุมสภาหรือในห้องประชุมกันมาธิการแต่การลงมือปฏิบัติจริงๆพรรคประชาชนยังไม่เคยทำอะไรประสบความสำเร็จเลย
งั้นต้องถามพี่ไทกรว่าสิ่งที่เขาพูดกันในคลิปหลุดเนี่ยก็คือการที่ไม่ให้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาลเพราะถ้าพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลเสี่ยงมีการปฏิบัตินั่นหมายถึงว่าการทำงานของพรรคประชาชนที่จะไปรื้อโครงสร้างประเทศหรือไปทำนู่นทำนี่ทำให้บ้านเมืองเกิดสงครามระหว่างประชาชนด้วยกันเองการปฏิวัติจึงเกิดขึ้นเพื่อเป็นการระงับสงครามการเมืองระหว่างประชาชนด้วยกันเองอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ในคลิปเนี่ยบอกก็น่าจะเป็นส่วนที่มีความจริงไม่ใช่น้อยใช่ไหมครับ
คือลักษณะของคนในพรรคประชาชนจะเป็นคนในลักษณะพูด โดยไร้วุฒิภาวะ เป็นผู้สมัครสส แล้วจะเป็นว่าที่รัฐมนตรี กับใช้คำว่ากกต หอคอ แล้วก็มาแปลเป็น กินก๋วยเตี๋ยวอะไรของเขาอะนะกกตแล้วก็หอหีบคอควายกกตจุดแล้วก็หอหีบคอควายจุด แล้วก็ทำอย่างนี้ ซึ่งมันไม่เหมาะสมอ่ะมันเป็นลักษณะว่าเอาอำนาจไปให้คนที่ไม่สามารถที่จะปกครองประเทศได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องอันตรายมากนะครับเหมือน เด็กที่อยู่ในบ้านเนี่ย เอาไม้ขีดไฟให้เล่น ไม่รู้จะไปเผานั่นเผานี่ตอนไหนเดี๋ยวไฟก็ไหม้บ้านเรานี่คือพฤติกรรมของพรรคประชาชน ก้าวร้าวรุนแรงแล้วก็ผลักคนอื่นเป็นศัตรูซึ่งภาษาอย่างนี้มันไม่ใช่ภาษาที่นักการเมืองหรือผู้ที่จะขึ้นไปปกครองประเทศใช้ มันควรจะเป็นภาษาของพวกที่เป็นหัวหน้าแก๊งหัวหน้ากวนที่อยู่ข้างถนนมากกว่า ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราดูวุฒิภาวะแล้วเขายังไม่เหมาะสมในการที่จะขึ้นเป็นผู้ปกครองประเทศถ้าเกิดทหารไม่ไม่ได้ทำตามคำสั่งเพราะไปสั่งเขาทำบ้าๆบอๆอย่างเงี้ย จะไม่บอกเขาว่ากองทัพส้นตีน กองทัพหอคอยเหรอเนี่ยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้กองทัพส้นตีนนี่ด่ามาแล้วนะเหลือแต่กองทัพหอคอนะที่ยังไม่ได้พูดนะ
เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะเอาอำนาจไปให้กับคนที่ไม่สามารถปกครองประเทศได้ เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายยืนยันว่าพี่ไทกรคิดว่าพรรคส้มจะได้ต่ำกว่า ห้าสิบ คะแนนจะยืนยันตรงนี้ใช่ไหมครับ
ผมยังพูดลักษณะต่ำร้อยมากกว่าเพราะว่ามันมีกระแสเรื่องสะใจขึ้นมา
อืม ต่ำร้อยครับ
นะครับ ครับอ่าคือคือผมยังมองเขาว่าต่ำหนึ่งร้อยนะครับ
โอเค ก็ถือว่าพี่ไทกรสวนกระแสนะครับ เพราะทุกคนบอกว่าพรรคส้มเนี่ยร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ มาเป็นที่หนึ่งด้วย วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไทกรที่ให้มุมมองที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับพี่ไทกรครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าประชาชนส่วนใหญ่กลุ่มใหญ่ที่เขายัง ไม่กล้าที่จะไว้วางใจให้พรรคส้มเนี่ยปกครองประเทศเป็นรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นการรื้อโครงสร้างอำนาจของประเทศ การที่พยายามจะแก้กฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือการทัศนคติในการแก้ปัญหาชายแดนนะครับ หลายๆต่างๆนานารวมถึงการไม่มีวุฒิภาวะ รวมไปถึงการเป็นฝ่ายค้านที่ไม่ยอมที่จะยื่นเข้าไปในศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับมาตราจริยธรรมนะครับ จัดการกับอุ๊งอิ๊งในกรณี ตัว พี เอ็น สี่สิบแปด นะครับ ต่างๆนานาทำให้พรรคประชาชนเนี่ยเป็นฝ่ายค้านที่ไม่มีคุณภาพไม่สามารถจัดการกับรัฐมนตรีที่มีปัญหาต่างๆนานาได้ ก็เป็นแค่คอนเทนต์ในสภา เพราะฉะนั้นเป็นรัฐบาลคนก็ไม่ยอมรับ เป็นฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ไม่เต็มกระบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าการที่จะสกัดกั้นพรรคส้มเนี่ยไม่ให้เป็นรัฐบาลรวมไปถึงการที่หลายๆพรรคการเมืองเนี่ยมีการฮั้วกันนะพูดง่ายๆก็คือเพื่อที่จะไม่ให้คะแนนเนี่ยตัดกันเองนะครับ ก็รอดูกันต่อไปว่าพรรคส้มจะได้กี่คะแนนนะครับ วันนี้ก่อนจากกันต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคนที่ไทยถั่งเช่าหมอเกษตร สนใจก็ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือว่า ไลน์ แอดคนที่ไทยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ